สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมา เอส พี Center Car ขงเบ้งนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ เอส พี Center Car ขงเบ้งสาขาสองนะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยนะครับวันนี้ก็ นะครับมาอัปเดตนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะเครื่องยนต์เบนซินนะครับนี่เลยนะครับเป็นตัว Honda นะครับ BRV หนึ่งจุดห้า SV นะฮะตัวเครื่องยนต์ iVTEC นะครับออโต้ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะ รถเข้าใหม่นะฮะสีสวยด้วยนะนะครับคันนี้เขาบอกว่านะครับแรงไม่แรงขอแดงไว้ก่อนนะฮะวันนี้ก็จัดมาให้เลยนะครับเป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับนะมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์อยู่แสนนิดๆใครที่สนใจนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็ของเรานะครับ ออกรถนะครับใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะสนใจยังไงนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่คุณลูกค้าได้ไม่พลาดนะฮะเดี๋ยวไปดูเลยตามมาครับผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว BRV นะฮะนะสีแดงสวยๆแบบนี้ จะบอกได้เลยว่านะครับสีนี้ค่อนข้างหายากนะฮะนะครับค่อนข้างหายากบนท้องถนนเลยนะครับนะมันเป็นสีที่แบบ อ่าสีแดงสวยออกส้มๆหน่อยนะฮะสีสวยนะสีสวยนะครับตัวนี้ก็คือเขาก็นะครับโฉมเนี้ยถ้าเป็น Honda นะครับจะมี อ่าสองรุ่นนะครับก็คือ Mobilio แล้วก็ BRV นะครับแตกต่างยังไงนะครับก็รูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็ BRV เนี่ยเขาจะออกเป็นกึ่ง crossover แบบเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับ Mobilio เนี่ยจะเป็นแบบตัวเตี้ยนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน เอช อาร์ วี กับ ซี อาร์ วี นั่นเองนะครับนะตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวรถของเราต้องบอกก่อนนะครับว่าเราคัดนะฮะคุณภาพนะฮะสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะรับประกันบอดี้โครงสร้างนะครับ นะนี่เลยนะครับสีสวยๆเดิมๆนะครับรถชนหนักรถพลิกคว่ำน้ำท่วมเล่มชำรุดสูญหายเราไม่ซื้อเข้ามาแน่นอนนะครับตัวนี้ต้องแจ้งบอกเลยนะครับตำหนิก็จะมีด้านหน้านี้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับนี่นะครับ คือรีวิวให้ลูกค้าได้ดูแบบชัดๆเลยนะครับนะแล้วก็ล้อยางคันนี้จะได้เป็นยางนะครับอ่า Dunlop นะครับเป็นยาง Dunlop นะครับ รุ่น อี ซี สามร้อยพัทนะครับนะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบ อ่าคันนี้จะได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะ ไอ้ขอบ อ่าขอบสิบหกนะฮะหนึ่งเก้าห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหกนะฮะสี two-tone นะฮะยางปียี่สิบสี่เลยนะฮะใช้ไปยาวๆเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะกระจกด้านหน้าก็เป็นนะฮะลายน้ำ Honda แบบนี้นะครับมี roof rack มาให้นะครับมี roof rack มาให้กุญแจจะเป็นแบบ ไขนะครับกุญแจแบบไข อ่านี่เลยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ อ่า Honda เลยนะนะเหมือนท้ายดูคล้ายๆแบบ ซี อาร์ วี นะครับ นะสวยๆแบบนี้ป้ายทะเบียนก็ถือว่าสวยนะสามหกห้าแปดมีกล้องถอยหลังมาให้เสารับสัญญาณเป็นแบบคลิปฉลาม อ่ะภายนงภายในนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะคุณลูกค้ารถเดิมๆนะฮะเบาะหนังสีดำนะครับ อ่านี่เลยนะครับ สวยๆนะครับสวยๆเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะครับมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ นี่นะฮะเราอยู่ท้ายซอยนะฮะเสรีไทยหกสิบสี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อยนะครับ มาดูด้านในกันหน่อยนะฮะ ตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับ นะตรงนี้โอ้ถือว่าสีสีเดิมนะฮะคันนี้สีเดิมเลยนะครับ สีเดิมนะฮะตะกงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆชัดเจนนะครับ นะแผงประตูนะครับ sealer ต่างๆนะครับเดิมๆนะแล้วก็ตัวนี้มีตัวล็อกกันเด็กเปิดด้วยนะ นี่นะฮะ คันนี้สวยคันนี้สวยนะครับปียี่สิบนะครับแอร์ราวแล้วนะครับ นี่น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้า นะใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับ นะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะฮะของเราคัดแน่นอนนะครับนะซื้อไปตรวจสอบเจอว่ารถชนหนักรถย้อมแมวดัดแปลงมานะครับลูกค้านะฮะขับมาคืนได้เลยนะครับเรายินดีรับซื้อคืนนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับเห็นไหม นะครับผมเบาะ สวยๆ นะครับ push start พวงมาลัย multi นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แอร์ออโต้ จอกล้องถอยหลังต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับกุญแจนะครับกุญแจ keyless นะกุญแจ keyless แบบนี้สามารถกดได้แค่ข้างเดียวนะครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องเดียวพวก แจ๊สซิตี้นะฮะตัวเครื่องเดียวเลยนะครับ นะขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับใสๆเลยนะครับแก้มเกิ้มต่างๆนะครับเบรก เอ บี เอส แล้ว นะครับดูห้องเครื่องโหสวยมากนะคันนี้สวยมาก ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะฮะคันนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ลูกค้ามีรายได้นะครับ หมื่นห้า หมื่นหก นะฮะออกคนเดียวได้เลยนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะฮะสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างนะฮะลูกค้าจากที่ผมได้รีวิวนะครับกับเจ้าตัว Honda BRV นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะฮะตัวรถเข้าใหม่ไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรีบมาอัปเดตนะครับตัวรถให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะครับตัวนี้น่าสนใจนะค่าตัวเพียงนะครับ สี่แสน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับนะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับนะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศมีบริการนะครับรับประกันหลังการขายบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับ อนุมัตินะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็อนุมัติได้นะครับเร็วสุดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมาแนะนำนะฮะรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อนะครับห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ